เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Act of Blood นะครับ เป็นเกมแนว Action Beat 'em up นะฮะ เป็นเกมที่มีคน request มาให้ลองเล่นดูนะฮะ มันจะออกแนวแบบว่ากังฟูกังฟูหน่อยนะ อาจจะคล้ายเกมที่ผมเคยเล่นในช่องนี้ไป ดูจากชุด ดูจากเอ่อกราฟิกแล้วน่าจะ น่าจะเป็นยุคแบบว่าออกแนว cyberpunk ป่ะ คือแต่ว่าล้ำยุคหน่อย ก็น่าสนใจดีนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูเลยดีกว่าฮะ อันนี้จะเป็นตัว demo นะฮะ ให้ลองเล่นกันดู ส่วนเกมเต็มน่าจะออกปีหน้านะ โอเค ลองดูเลย หลังจากที่ครอบครัวถูกฆาตกรรมไป เฮนดราได้ become a man of mission อ๋อ
The thought of revenge is clear in my mind. Jackal is next,
อืม
and tonight it ends.
ตัวเอกแบบว่า
Better put my clothes on before I head out.
โหโคตรเท่เลยวะ พระเอกหนัง หนังไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยแหละ พระเอกเหมือนเออครอบครัวพระเอกโดน ถูกแบบว่าฆาตกรรมหมดแล้วไปล้างแค้น มันก็เป็นพล็อตที่แบบว่าดูน่าสนใจหรือเปล่า <laughs> ตัวเอกมีเรื่องให้ไปล้างแค้น ไล่ล่าหาตัวฆาตกรที่เป็นคนสังหารครอบครัวเราโอเค
Ah, forgot to take out the trash again.
<laughs> ลืมเอาขยะไปทิ้งอีกแล้ว ใส่เสื้อผ้าก่อนนะตู้เสื้อผ้า โอ้ แต่งตัวได้เหรอโคตรเท่ว่ะ มันออกแนวแบบว่า biker เลยอะ <laughs> ไป โอเค
All set?
ไปอันนี้โหมดเนื้อเรื่องปลดล็อกแค่ด่านแรก แล้วก็มีโหมด arena น่าจะเป็นแบบว่าให้ฝึกซ้อมนะ arena เป็นโหมด Survival นะ โอเคเราลองเนื้อเรื่องดูก่อน มาแล้ว
Ah, here we go again.
<laughs> อ้าวเชี่ย Here we go again Easter egg วะเนี่ย มีคิวเขากับเดดเดดเขาเหรอ มันต่างกันยังไงเนี่ย
Need to get down there. That red lit door might be the way.
ไปประตูนั่นเหรอ วิ่ง เมื่อกี้เหมือนมี skill tree ด้วย มีแบบว่าความเป็น อาร์ พี จี นิดๆ น่าสนใจนะ อาจจะเล่นได้ยาวๆ
What the hell are you doing here?
เอา
Kill that boy!
มาถึงก็เอาเลยเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ขอล็อก ล็อกมุมกล้องได้ไหมอุ้ย โอ้โห เคาน์เตอร์ ยก โอ้ย เดี๋ยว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 นี่ เคาน์เตอร์ได้ โอ้เฮ้ย มันเท่อยู่นะ แต่ว่ามันดู slow slow ไงไม่รู้ <laughs> แอนิเมชันอืมอ๋อ มันเคาน์เตอร์ระหว่าง โอ้โฮ แล้วมันไม่ให้เราแบบว่าต่อยแบบต่อเนื่อง ต่อเนื่อง อือ เฮ้ย นี่ได้อยู่ โอ๊ย แค่สองคนนี่ยัง สู้ไม่ได้เลย อืม Finish Finish โอ้ เท่อยู่นะ ท่า Finish เท่อยู่ มา เอาตีนยัน อุ๊ย <laughs> กล่องกระเด้ง แต่มันไม่มีแบบว่าล็อกเป้าเหมือนใน Dark Souls อะไรอย่างเงี้ย จะเล็งยากหน่อย อ่ะ Finish Finish โอ้ ท่าเดิม คิวเขา อันนี้คือไม่ถึงกับตายใช่ไหมคิว แต่ใช้คำว่าคิวเฉยเลย โอเค พอได้อยู่นะ ต้องลองหัดดูก่อน อะไร <chuckles> อ๋อ เตะพวกไอ้นี่เหรอ เตะพวกข้าวของเครื่องใช้ไปแบบเนี้ย ไป ตัง
Could use this later.
โอ้ นี่ขโมยแล้ว <chuckles> นี่ขโมยแล้ว มาเจ๊ก็บอก เฮ้ย stealth ได้เหรอ เอาเดินก็ stealth ได้ ฮุบ ฮุบ มันมีหลอดไอ้นี่เหมือน ไอ้เกม Sekiro เลยอะ เขาเรียกว่าหลอดอะไรนะ หลอด parry หรือเปล่าไม่รู้ มา มีเอา วุธแล้วรอบนี้โย เฮ้ย โอ้โห ยังสวนเราได้ มา มา อืม โอ้โห เดี๋ยวนะ กด แอล บี เพื่อขว้างอาวุธ ได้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  เอาจะ parry ตัวนี้ไป parry ตัวนั้นเฉยเลย นี่ไง ขว้าง นี่ เคาน์เตอร์ หืม นี่ไง เคาน์เตอร์ เข้า finish ตัวนู้น เออ เฮ้ยจะเก็บอาวุธได้ มา คอร์สเลย เอา finish ไป อ๋อ มีท่า finish ของ อาวุธแต่ละอย่างแล้ว นะ ใช้มีดไม่ดี เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวมันขึ้นเดทเขา อ๋อ เหมือนหมดคลั่งหมดคลั่ง finish finish โอ้โหต่อย อืม เท่อยู่นะ อ๋อ หลอดข้างบนมันเป็นหมวดคลั่งนึกว่าเป็นไอ การ parry
Come over here, you little bastard! Where did this Bigfoot came from?
ตัวใหญ่เหรอแน่นเหรอ หลบไปแล้ว วิ่ง มา เคาน์เตอร์ เอาไม่ต้องละ เคาน์เตอร์ โอ้ย เอา parry ไม่ได้เลยว่าต่อยไม่โดนเฉย เพราะเกมมันอาจจะต้องแบบว่า มี การปรับพัฒนาอะไรเพิ่มเติม ถ้าปล่อยมาอย่างนี้อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่ากราฟิกมันเท่อยู่นะ นี่ไงไม่ทันละ อืม ซ้ำซ้ำซ้ำ เอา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 เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยสวย
Shit!
โห
How did they get guns?
มีปืนด้วยเหรอ จัดการ โอ้ปืนก่อน อืม โอ้ย อย่าล้มอย่าล้ม นี่นี่ไง ผมมันน่าเก็บปืนกลางอากาศได้น่าเท่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาปืนมาทำอะไรเอาปืนมาฟาดเหรอ กดยิงปืนไงวะ อี ยิงปืนยังไง เฮ้ย ยิงอย่างเงี้ยเหรอ ปกติแล้วฟาดแล้วก็มายิงอย่างงี้เหรออ้าวปืนหาย ไปดิ อืมเก็บ เนี่ยมันสโลว์เหมือนจะเก็บอากาศได้นะไม่ได้
Attention! Attention! Return to your post, or we'll shoot you all! What, what the hell?
เอา ใส่กันเองละ
Looks like a workers' protest.
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> อยากรู้ว่า boss fight มันจะเป็นไง อาจจะมันก็ได้นะ โอ้โห
I can slip through the left gate.
ไปทางซ้ายได้หรือว่าจะจะบู๊อ่ะ บู๊สิครับรออะไร มา อืมทืบทืบมามา หัวยัน อือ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  <laughs> มามาบอลลูนมาตุ้มบอลลูนมาตุ้มเอาหมดหมดหาละ ไปดีกว่า <laughs> มันไม่มีเลือดมันไม่มีเลือดขึ้น ไม่รู้จะสู้อีกนานเปล่า นี่ต้อง
Passing through here! Shit!
อืม
They've all got guns!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปืนยิงอย่างนี้เหรอและนี่มาไงเนี่ย ล้มล้มทืบ ล้มแล้วอย่าซ้ำ โอ้โห <laughs> ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบฮิวก่อน เออ โอ้ย โอ้ย อย่าเก่งอย่าเก่ง อย่ามาเก่งตอนนี้ทืบทืบ อืมทืบทืบ เออ เฮ้ย แต่มด บอสเออโอ้โหเลื่อย <laughs> มันต้องเป็นเลื่อย
Not if I kill you first.
ของก่อน ดอท
Nah, that's better.
เอามันก็ล็อกเป้าได้นี่ เอ้าตกลงล็อกได้ไม่ได้แล้วเนี่ยมันกดไม่ได้โอ้โอ้โหเลยแสงหน้า มา มา ทืบ อืมมันคลั่งมันคลั่ง ที่แน่นที่แน่นเรื่อย ปาใส่ไปเลยแล้วกันเออ ปาใส่แรงกว่าตีอีก <laughs> ลบ ทุบไป อืม โหเป็นการควงถีบฮะ อืม ปุ๊บปาใส่เออเน้นอุ้ยขวาน มีขวานก็ไม่บอก สับเข้าให้โอ้ย มามามา คลั่งแล้ว อืม อืมอืมยั่นไม่สน อ่ะจบแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย มันก็โหดเกิน โอ้โห
Rest in hell, you piece of shit.
<laughs> Piece of shit เอาวะ อันนี้ chapter แรกเหรอ เรื่อง complete อ๋อ แล้วเดทเขาคืออะไรอ่ะ
Jackal is dead. The hunt isn't over, and I won't stop until I kill them all.
อ๋อ ตามล้างแค้นทีละคนเหรอ อย่างกับเรื่อง Kill Bill To be continue อืม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมผมว่าพอใช้ได้อยู่ กราฟิกสวยแล้วก็เพลงเพราะอยู่ ถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองโหลด demo มาลองเล่นได้นะครับ ใน Steam มีให้โหลดเลยครับ ส่วนเกมเต็มน่าจะออกปีหน้านะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย